วันนี้ภาคกลางจะพามาในเส้นทางเทนดี้ C2 เพิ่มพลังสายบวกณวัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีค่ะ โดยที่แรกที่จะพามานะคะคือ อุโบสถไม้แดงค่ะ โดยภายในอุโบสถไม้แดงนะคะจะประดับด้วยโคมไฟต่างๆ และภายในนะคะยังมีพระประธานองค์พระพุทธรูปประติมากรสีขาว โดยจะมีพระยืนปางห้ามสมุทรอยู่ด้านซ้าย และปางแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่ด้านขวาค่ะ ขอปะทองบนหน้าผากสักนิด โดยภายในทั้งหมดนะคะจะเป็นองค์สีขาวล้วนดูสวยงามและสะอาดตามากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะจะมีโดมขนาดยักษ์ค่ะ ที่ครอบองค์พระพุทธรูปเอาไว้ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยล่ะค่ะ โดยวัดนี้นะคะเป็นอีกวัดที่สร้างขึ้นโดยจิตศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนที่มารวมกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สำหรับศูนย์รวมจิตใจแก่ชาวพุทธ และใช้เป็นสถานที่ในการเผยแพร่ศาสนาให้คงอยู่สืบไปค่ะ